ជម្រាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ นี่ก็พามาติดตามข้าวนะครับ ผ่านมา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าเราจะพามาติดตามข้าวว่า หลังจากที่เราได้ทำการตัดหรือว่าทำการดูแลข้าวนะครับ ที่บอกว่ามันเป็นข้าวใบไหม้หรือใบแห้งเนี่ยครับ ว่าข้าวมันจะตายไหม หรือว่ามันจะหายไหม หรือว่าอาจจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็เลยจะมาพามาดูนะครับ ในคลิปนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะบอกถึงสาเหตุนะครับที่เป็นนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหานะครับ ด้วยนะครับ ทีนี้ผมรู้แล้วว่าข้าวที่เป็นนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุหลักนะครับ สาเหตุหลักก็คือปุ๋ยครับ เยอะเกินนะครับ ทำให้มันเกิดการ เขาเรียกอะไร กินพวกสารอาหารเยอะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันทำให้ คือมันเยอะเกินความจำเป็นของพืชอย่างเงี้ยครับ แล้วทำให้ข้าวอ่ะ ใบมันเขียวมากนะครับ เขียวมากจนเกินไป แล้วก็จะเกิดการทำให้ใบมันกรอบมันแห้งนะครับ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำนะครับ น้ำขังนะครับ ทำให้เกิดเชื้อราด้วย แล้วก็ทำให้มันมีความเป็นกรดเป็นด่างภายในน้ำนะครับ ทีนี้มันก็เกิดอย่างที่เห็นนะครับ เกิดโรคอย่างที่เห็นครับ ถามว่ามันลุกลามไหม อันนี้ไม่ลุกลามครับ <laughs> ไม่ลุกลามนะครับ คือตรงที่หว่านปุ๋ยเราจะโทษแต่ปุ๋ยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตรงที่หว่านปุ๋ยทุกพื้นที่ก็ไม่เป็นนะครับ บางพื้นที่ก็เป็น บางพื้นที่ก็ไม่เป็น อย่างเงี้ย ที่สาเหตุที่ว่าเป็นบางพื้นที่นั่นก็คือน้ำนะครับ น้ำนะครับ เพราะว่าน้ำขังนานนะครับ ถามว่ามันลุกลามไปของคนอื่นไหม มันก็ไม่ลุกลามนะครับ ว่าเป็นก็หายนะครับ เป็นก็หายนะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้มาฉีดสารอะไรต่างๆนะครับ ตั้งแต่ตัดก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ค่อยมาสังเกตอาการดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ข้าวก็ไม่ตายนะครับ ก็ยังขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ยังมียังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นชัดไหม ใบนี่ยังแห้งๆอยู่เลยนะครับ นี่ เนี่ยที่เกิดมาใหม่ก็ยังเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านาข้าวผมตรงนี้นะครับ มันเป็นนา พื้นที่ลุ่มต่ำ แล้วก็เป็นนาทางน้ำผ่านด้วยนะครับ ทางน้ำผ่าน ที่มันประกอบด้วยหนึ่ง น้ำขังแล้วเราไม่สามารถจัดการน้ำได้อย่าง 100% นะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ที่มันมีตั้งแต่อินทรีย์วัตถุของเดิมอยู่แล้ว คือผมไม่ได้ทำการอัดฟางออกนะครับ แล้วเราก็ไถหมักไปในนั้นเลย มันทำให้อินทรีย์มันกำลังจะย่อยสลายนะครับ เกิดการย่อยสลาย แล้วทีนี้มาบวกกับปุ๋ยเคมีไปด้วย มันก็ทำให้ข้าวเป็นแบบนี้ แล้วก็ปุ๋ยเคมีมาจากที่อื่นด้วย ก็เป็นไปตามนั้นครับ ถ้าใครใช้ปุ๋ยเยอะๆนะครับ เป็นแน่นอนนะครับ นี่คือสาเหตุที่หนึ่ง แล้วก็สาเหตุที่สองก็คือน้ำนะครับ เราไม่สามารถจัดการน้ำได้นะครับ ตรงที่ผมหว่านปุ๋ยก็ ตรงที่ไม่มีน้ำนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แบบไม่มีน้ำขังเยอะๆนะครับ อันนี้คือเราลดระดับน้ำลงนะครับ ลดระดับน้ำลง ก็พอช่วยได้นะครับ ก็ถามว่าข้าว <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ พูดง่ายก็เชื้อราในน้ำนะครับ ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าแดดมันส่องไม่ถึงพื้นดินนะครับ มันไม่เกิดการฆ่าเชื้อนั่นเองครับ ตรงที่มันไม่เป็น ไอ้ตรงที่มันไม่มีน้ำมากนะครับ อันนี้น้ำนี่เยอะมากตรงนี้นะครับ อันนี้ลดไปแล้วเนาะ อันนี้ไม่มีน้ำมากก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เกิดการเป็นโรคอย่างที่ว่านะครับ ใบไหม้ใบแห้ง โอ้ นะครับ แต่ถามว่าข้าวตายไหมไม่ตายนะครับ ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่านี้ผ่านมา2 สัปดาห์แล้วยังไม่เห็นข้าวตาย นะครับ ถ้าเห็นก็ จะบอกนะครับ แต่นี่ก็คือผ่านมา2 สัปดาห์แล้วก็ยังไม่มีข้าวตาย ก็ปุ๋ยมันเยอะก็เหมือนมันผลัดใบอะประมาณนี้ครับ เหมือนต้นไม้กำลังผลัดใบในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ประมาณนั้นครับ ที่จะเข้าสู่ ฤดูแล้งนะครับ ก็มีอยู่ แค่นี้นะครับ ก็คือไม่ต้องตกใจจนอันนี้มากเกินไปนะครับ แต่บางคนเขาก็อันนี้พูดถึงบางคนนะไม่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนฟังจะเอาไปทำตามหรือไม่ แต่อันนี้เราพูดด้วยเหตุผลนะครับ บางคนเขาก็มีสาร ผม ไม่ได้สปอนเซอร์ ผมก็ไม่อยากพูดถึงโฆษณาในส่วนนั้นไป นะครับ เขาก็จะมีสาร ที่มารักษาอยู่ แต่ผมก็มีแหละของผมก็มีแต่ผมไม่ได้เอามาใช้หรอก แต่อันนี้ของผมทำขึ้นมาเองครับ สารที่ว่านี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ทั้งคนและสัตว์นะครับ ไม่ใช่สารเคมีนะครับ แล้วบางคนก็ไปซื้อของเขามา ใช้อย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็ไม่เป็นอะไรนะ ก็ ถ้าบอกไปก็เดี๋ยว ก็ ไปหาซื้อเอาเองนะครับ คนที่อันนี้บางคนก็ใช้เป็นสารเคมีนะครับ ที่ใช้กำจัด ไอ้นี่ต้นนี้ไหนเนาะผมหาตัวอย่างต้นก่อน เดี๋ยว เดินหาก่อนยาฆ่าหญ้านะครับ ที่ใช้กำจัดอันนี้มา ฉีดมันก็หายนะครับ แต่สำหรับผมมองว่าข้าวเราเองเราทำกินนะครับ ผมไม่อยากให้มีสารเคมีนะครับ เดี๋ยวเห็นแล้วครับ นี่ยาที่ใช้กำจัดต้นในนี้ผมก็ไม่รู้นะภาษากลางเรียกอะไร เนี่ยครับ เป็นสารเคมีนะครับ ผมไม่ได้ชี้จูงหรือชักนำให้ซื้อนะครับเนี่ย ก็มากำจัดไอ้นี้มันหาย แต่ว่าก็ปล่อยไว้มันก็ของอย่างของผมอ่ะปล่อยไว้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็หายไปของมันเองนะครับ ก็ เนี่ยเมื่อก่อนอันตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกันครับแดง แดงเลยครับ เหลืองแดงทั้งทุ่งนาเลย แต่พอหลังจากผ่านมา2 สัปดาห์เนี่ยเห็นไหมมัน ความแดงอ่ะไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ความเขียวครับเนี่ยก็เหมือนที่ว่ามันไหม้แล้วมันก็ตายไปเนี่ยครับ เหมือนมันผลัดใบอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนาะเนี่ย เหี่ยวเหมือนฟางข้าวประมาณนั้นครับ <laughs> ก็ตกใจเหมือนกันครับแรกๆเราก็ไม่เคยทำนาแล้วข้าวเป็นอย่างนี้นะครับ จนแต่ว่าเรา ปล่อยให้ ไปตามธรรมชาติดูก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บข้อมูลแล้วก็ มา บอกแล้วก็แบ่งปัน นะครับ พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็อย่างที่บอก ไปข้างต้นนะครับไม่ได้ซื้อสารเคมีอะไรมาทำทั้งที่มียาเป็นของตัวเองแล้วไม่เอามาทำคือที่ไม่อยาก ทำ ในส่วนนั้นก็คือเราอยากรู้ว่าปล่อยไปตามธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นอะไรไหมมันจะหายไหมอะไรประมาณนี้เนาะ สรุปแล้วก็เป็นไปตามนั้นครับตามที่ผมคิดไว้นะครับมันก็หายนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องระวังเหมือนเดิมว่าเราต่อจากนี้เราจะใช้ ปุ๋ยเคมีหรือเปล่าเนี่ยต้องคิดตรงนี้ว่าเราจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือเปล่า แต่อาจจะไม่ใช้หรอกครับเพราะว่าเราได้บทเรียนแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า คนอื่นจะใช้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมผมมองว่ามันไม่จำเป็นตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ ในส่วนของผมที่ จะมีสิทธิ์ในการ ห้ามหรือว่า ไม่ให้ทำอย่างเงี้ยก็คือเป็นส่วนของพ่อกับแม่นะครับในตรงนั้นที่ต้องการ ที่จะทำ นาแบบที่ว่านี้นะครับแต่อย่างผมไม่หรอกครับ <laughs> อันนั้นเป็นส่วนของพ่อกับแม่นะครับ คือความคิดก็แล้วแต่ท่านไปเนาะเราไม่พูดถึง คือเราก็ คอยแต่ <laughs> เอาความผิดพลาดตรงนั้นนะครับมา อธิบายนะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการศึกษาครั้งต่อไปอย่างนี้ครับ เพื่อให้เกิดความผิดพลาดจะได้ไม่เกิดการเสียหายนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งที่ว่านี้ก็คือไม่ใช่ว่ามันเป็นก็มันก็เป็นเหมือนกันแหละครับแต่ว่ามันหายแล้วก็เลยมาตัดทิ้งนะครับคือไม่ต้องการให้ไอ้หญ้าพวกนี้มันเกิดเนี่ยไอ้หญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ เนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ไม่อยากให้เกิดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตายเหมือนกกหรือเปล่านะครับเวลามันแก่ดอกไป กกตัวเล็กๆต้นเล็กๆนะครับเรียกกกอะไรไม่รู้ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันจากคลิปที่แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะเจอ บางคนก็อาจจะไม่เจอในส่วนปัญหาในตรงนั้นเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ นี่ก็มาอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ ทางที่ดีนะครับ อย่าเก็บน้ำไว้นะครับ บอกเลยนะครับ พื้นที่ลุ่มนะครับ อย่าเก็บน้ำไว้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นทางน้ำผ่านแบบของผมด้วยนะครับ อย่าเลยดีกว่าครับ เพราะว่าถึงเวลานั้นน้ำมาลมมานะครับ ข้าวล้มนะครับ เกิดการเสียหายหนักกว่าเดิมนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์นะครับต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม